อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ <coughs> แม่กับพ่อแล้วก็พี่นิชาจะพาไปไหน วันนี้จะพาไป กดของจ้า เย่เย่เย่โอ้วันนั้นเรา ไป กดของแล้วเราไปเก็บกระเป๋าใหม่ แม่หนูอยากได้กระเป๋าใหม่ด้วย เอาไม่ได้ มันราคาแพงเกิน มัน 999 บาทเราให้เงินเยอะกว่านะ ไม่เอาหนูจะซื้อ ไม่ได้ ใช่ไหมพี่นิชา ใช่จ้า ใช่ไหมพ่อ ใช่ มันราคา 99 พ่อดูเร็ว โอเค เราไปกันที่ดี เราไป3ที่กันดีกว่าพ่อที่กาดื้อ หาก่อนนี่ไง3ที่ ทิ้ง ไปกันเถอะ3ที่พอ ไม่หนูจะไป ไม่ต้องไป หนูไม่อยากอยู่คนเดียวไปกันเถอะ ไม่ต้อง เพราะว่าวันนั้นน่ะทิก้าดื้อมากเลย เรามาขอกันเถอะ โอเค เดี๋ยวให้คนนี้ไปปั๊มก่อน 3ที่ค่ะ โอเคครับ ได้ ไปกดได้ครับ โอ้โหเยอะมาก โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ โอ้สงสัยเราไม่ได้รับได้ละโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ แล้วเกะให้หมดเลยดีไหม เออเอาเลยเอาเลย ว้าวว้าวของน่ารักหมดเลย โอ้ my god เดี๋ยวเราจะเอาตัวอะไรไปไว้เนี่ย นี่ของถูกราคาถูกอันใหม่น่ารักพอไปเลือกเร็วของถูกอันใหม่เยอะจริงเหรอแม่ โหจริงด้วยเราไม่ได้เก็บนาน โอ้พี่นุชาชอบอันเนี้ย อุ้ยพ่ออยากได้อันนี้ เดี๋ยวให้ดู โอ้อันนี้พ่ออยากได้มาก เดี๋ยวให้ดูนะ นี่พ่ออยากได้นี่เดี๋ยวให้ดู นี่พ่ออยากได้ อู้มันสวยเหลือเกินไปแพ็คของกันเถอะ ใช่ใช่ใช่ นี่ของใคร เดี๋ยวดูนะ โอ้แค่นี้ของพี่นุชา ฟ้าสีส้ม แล้วก็ของแม่ ต้องสีสวยแน่นอน <laughs> โอ้สีม่วง เอาอันนี้ไปเก็บกันเถอะ นี่อะไรเนี่ยเสื้อเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาเอาอันใหม่ วันนี้เราเอาของเยอะมากเลยนะ โห อ๋อ นี่ อันนั้นที่เราไปดู มันเป็นข้างบนสุดมันไม่แพงมันแพงแต่อันนี้ ไม่แพงซื้อให้ทีก้าดีไหม ไหน ไหนไหนไหนดูหน่อยไปดูไปดู อะไรหรอไปดูสิเนี่ยของถูก โอเคซื้อให้ทีก้าเลยไปไปไปเดี๋ยวทีก้ารอนานโอเคแพ็คของ โอเคไปกัน นี่สีฟ้าเหมือนกันนี่ที่พี่นิชา นี่มันค่อยเก็บ โอเคค่ะได้แล้วค่ะเอาไปทิ้งเอาไปใส่ในจดหมายได้เลยครับจ้า เฮ้เฮ้ อยากได้กระเป๋า นี่เดี๋ยวพี่นิชามีอะไรฝาก อะไรหรอ อ้าวแกะเลย ว้าวกระเป๋าราคาถูกเหรอพี่นิชา ใช่จ้า ว้าวว้าวว้าวสวยจังเลย ไปเก็บกันเลย นี่ของพ่อนี่ก็ของแม่ โอ้อร่อยน้ำอร่อยไม่ใส่น้ำมาตั้งนานแล้วฮะ ใส่น้ำตั้งแต่เดียวอันนี้ไม่ทำท่าดื่มนะ กินไหมกินไหม อร่อย ของพ่อขอดูหน่อยนะโอ้โหพ่อมีเกมเยอะเลยดูสิ ไหนที่ก้าเล่นดีกว่า ไปเล่นกันเยอะ ว้าวมีเกมอยู่บอกด้วยอ่ะใช้ไม่เห็นแล้ว เล่นดีกว่า วันนี้ขอเป็นเรื่องสั้นนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นของเรื่องสั้นนะ อ่ะหนูขอบอกยาหนูขอบอกยาชื่ออันนี้ได้ไหมสองอันเพราะว่าหนูดีใจที่มีของฝากให้หนู สำหรับคลิปนี้ขอยาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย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 